สำหรับผู้เล่น Roblox สายยิงปืนหรือว่า FPS เนี่ยหลายๆคนก็คงจะเคยเล่นเกมยิงซอมบี้กันมาแล้วนะครับซึ่งจุดเด่นของเกมยิงซอมบี้เนี่ยมันก็คือซอมบี้ไงครับมันคือการที่ซอมบี้เนี่ยเดินมาช้าๆโง่ๆให้เรายิงอย่างง่ายๆชิวๆ นั่นไง นั่น แต่บางทีมันก็ต้องมีจุดที่เราตื่นเต้นกันบ้างแหละ ในวันนี้นะครับช่องบอสชูได้รวบรวมแผนที่ที่เกี่ยวกับการยิงซอมบี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมและไปเลือกเล่นกัน ซึ่งในแต่ละแผนที่เนี่ยก็มีจุดเด่นจุดขายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยไปเริ่มกันที่แผนที่แรกกันเลย นั่นก็คือ Recoil Zombie map ที่แทบจะเอาเกม Call of Duty ในโหมดซอมบี้มาให้เราเล่นใน Roblox กันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นตู้น้ำจุดอัพปืน ระบบซ่อมหน้าต่าง หรือว่า perk ต่างๆ ก็แทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ใน map นี้ก็จะมีด่านให้เลือกอยู่ 3 ด่าน ซึ่งแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย เช่นบางด่านก็จะไม่มีตู้น้ำให้เราซื้อ และถ้าหากคุณรู้สึกว่ามันยากเกินไปเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็ยังจะใส่ตัวช่วยมาให้เราก่อนเริ่มเกมด้วย อย่างเช่นทำให้ซอมบี้กากลงทำให้ราคาของถูกลง หรือว่าให้เงินเนี่ยคูณ 2 ก็ยังมีนะครับ จุดเด่นของ map นี้เนี่ยก็คือเล่นพร้อมกันได้สูงสุดถึง 6 คนเลยทีเดียว ซึ่งราคาของ private server อยู่ที่ 100 Robux เท่านั้น และถ้าหากใครเป็นสายลุยซอมบี้ที่มีเพื่อนเยอะๆ แต่ไม่ใช่สายซื้อ private server คุณก็ยังสามารถเข้าไปรอเพื่อนในล็อบบี้ได้ก่อน แล้วก็ค่อยวิ่งเข้าไปในห้องพร้อมกันก็ยังได้ map ที่ 2 ครับ Apocalypse Rising map สำหรับการเอาตัวรอดในวันที่โลกทั้งโลกเนี่ยมีแต่ซอมบี้ และไม่ใช่แค่ซอมบี้เท่านั้นนะครับที่เป็นศัตรูแต่ทุกๆ อย่างสามารถเป็นศัตรูได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้มนุษย์คนอื่น รวมถึงความหิวในตัวเราก็สามารถฆ่าเราได้เช่นกัน โหมดของเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ Open World นะครับให้ทุกคนเข้าไปในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้อีกทั้งคุณยังต้องหาอาหารแล้วก็ต้องระวังมนุษย์คนอื่นด้วย เนื่องจากทุกคนเนี่ยสามารถฆ่ากันได้เพื่อแย่งชิงอาวุธ อาหารและฐานที่ตั้งต่างๆ และด้วยทรัพยากรที่คุณมีอยู่อย่างจำกัดนั้น คุณต้องเลือกระหว่างสร้างมิตรเพื่ออยู่รอด หรือฆ่าพวกเขาเพื่ออยู่รอดเช่นกัน ในหนึ่งแผนที่เนี่ยสามารถมีผู้เล่นได้สูงสุดถึง 30 คน แต่ถ้าหากคุณอยากฟาร์มอย่างเป็นส่วนตัว เอาชีวิตรอดกับเพื่อนๆ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาฆ่าพวกคุณหรือเปล่า คุณก็สามารถซื้อ private server ได้ในราคาเพียง 100 Robux เท่านั้นครับ มาถึง map ที่ 3 นะครับ ชื่อคล้ายๆกันเลยนั่นก็คือ The Apocalypse map ที่คุณเนี่ยจะต้องบริหารทรัพยากรที่คุณมีอย่างจำกัด ซึ่งมีเพียงปืน กระสุน แล้วก็ยา ในขณะที่คุณยังมีชีวิตรอดอยู่เนี่ย คุณจะต้องพยายามกำจัดซอมบี้หลากหลายประเภทเลยที่ต้องการเข้ามาฆ่าคุณ แล้วเอาคุณไปเป็นพวก โดยคุณสามารถเลือกของติดตัวมาได้หนึ่งอย่าง เช่น กระสุนยาหรือว่าอาวุธระยะประชิดนะครับ แต่ถ้าหากคุณพลาดท่าตุย คุณจะต้องกลายเป็นพวกมันและไล่กัดกินมนุษย์ที่เหลืออยู่ให้หมดให้ได้ ในหนึ่งเกมเนี่ยจะมีผู้เล่นสูงสุดได้ถึง 25 คน และทุกคนเนี่ยก็จะทยอยตุย เพราะว่าโดนซอมบี้กัดเรื่อยๆจนหมดนะครับร่วมมือกับเพื่อนๆของคุณเพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้ หรือฆ่าพวกเขาเพื่อให้ได้กลายเป็นพวกเดียวกัน map ที่ 4 Zombie Strike ต้องบอกว่าเป็นอีก map หนึ่งที่ผมเนี่ยชอบมากเนื่องจากปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องป้องกันตัวเองจากซอมบี้ไม่ก็เอาตัวรอดจากซอมบี้โดยการวิ่งหนี แต่สำหรับ map นี้ครับคุณจะได้บุกเข้าไปในด่าน ที่คุณสามารถปลดล็อกความยากได้มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณผ่านมันได้แล้วเนี่ยแน่นอนว่าช่วงแรกๆ มันอาจจะง่ายสำหรับคุณ แต่ถ้าหากผ่านไปสัก 7-8 ด่านเนี่ยความยากของมันก็จะเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ จนปืนสั้นที่แถมฟรีอยู่ในตัวคุณเนี่ยไม่เพียงพอต่อการกำจัดพวกมันอีกต่อไป แถมนอกจากซอมบี้โง่ๆเดินช้าๆให้เรายิงแล้วเนี่ยก็ยังจะมีบอสของแต่ละด่านอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าความสามารถของพวกมันเนี่ยก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ แต่คุณก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ในเกมเนี่ยยังมีปืนอื่นๆ ให้เราสามารถเลือกเล่นปลดล็อกได้อีกเพียบเลย เพราะฉะนั้นสายฟรีไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีปืนเล่นกันนะครับ map ที่ 5 Zombie Uprising ถ้าหากใครสักคนหนึ่งกำลังบอกคุณว่า map ซอมบี้ใน Roblox นั้นมีแต่ด่านง่ายๆ ซอมบี้โง่ๆ คุณสามารถทำให้พวกเขารู้ว่าเขาคิดผิดได้เลย โดยการพาไปเล่น map ที่มีชื่อว่า Zombie Uprising map ที่แรกๆเนี่ยก็คงจะเหมือนกันหมด ทุกอย่างดูง่ายง่ายๆและมันก็จะง่ายสำหรับคุณไปจนกว่าคุณจะรู้จักคำว่า Hard Mode ครับ โหมดยากสำหรับคนปากแซบที่สายยิงซอมบี้ควรจะได้ลองสักครั้งหนึ่ง ถามว่ายากขนาดไหนนะครับก็คงต้องบอกว่าซอมบี้บางตัวเนี่ยใช้ปืนกลแม็กละ 50 นัด ยิง 5 แม็กมันยังไม่ตาย แล้วมันก็ไม่ได้มาตัวเดียวด้วยไง แต่สำหรับใครที่กังวลว่าเฮ้ยมันจะยากเกินไปหรือเปล่านะครับก็สามารถเล่นในโหมดธรรมดาก่อน เพื่อที่จะหาเงินไปซื้อปืนที่เราต้องการก่อนที่จะเข้ามาบู๊ในโหมดนี้ก็ได้ แถมเรายังสามารถชวนเพื่อนเข้ามาเล่นเป็นทีมเวิร์กได้อีกด้วย แต่จะออกมาดีกว่าเล่นคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนคุณแล้วนะครับผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับและนี่คือ map ที่ 6 Those Who Remain map เอาตัวรอดจากซอมบี้ภายในฉากต่างๆ ซึ่งมีให้เราเล่นได้หลายโหมด ไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวรอดแบบธรรมดาคลาสสิกจบไปเป็นด่านๆหรือจะเป็นแบบ Endless Mode วัดกันไปเลยว่าคุณกับเพื่อนเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหน และสายโหดอย่าง Hardcore Mode ครับที่คุณจะได้พบกับฝูงซอมบี้ที่จะวิ่งเข้าหาคุณอย่างไม่หยุดจุดเด่นของเกมนี้เนี่ยก็คือคุณสามารถอัปเกรดตัวละครของคุณด้วย skill ติดตัวต่างๆ เพื่อให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของเรา คุณอาจจะชอบตัวละครที่ถึกขึ้น และสามารถช่วยเพื่อนได้ในทุกสถานการณ์ หรือคุณอาจจะเป็นสายลุยเดี่ยวไล่วางกับดักซอมบี้พร้อมกับสังหารพวกมันด้วยเทคนิคอันพิสดารก็ทำได้เช่นเดียวกัน ถือว่าเป็น map ซอมบี้ที่มีความหลากหลายในตัว จนผู้เล่น Roblox สายยิงซอมบี้เนี่ยควรจะมาลองเล่นสักครั้งหนึ่งให้ได้นะครับ และ map ที่ 7 มีชื่อว่า Zombie Blitz เอาจริงๆเนี่ยเป็น map ซอมบี้ที่ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะครับ คือถ้าจะไปหาคนเล่นด้วยโดยที่ไม่ได้มีเพื่อนนัดกันไว้เนี่ยยากมาก แต่จริงๆ map นี้เนี่ยเป็น map ที่ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนะครับ มีให้เลือกเล่นหลายโหมดเหมือนกัน แถมเล่นกับเพื่อนเนี่ยโคตรสนุกเลย เพราะว่าเกมนี้มีโหมด story ที่เราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ด้วย แถมยังสามารถเล่นด้วยกันถึง 6 คน แต่หากคุณเป็นสายยิงต้องการเข้าไปยิงล้วนๆ เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งมันก็มีโหมด Zombie Defense ครับให้เราได้ป้องกันซอมบี้พร้อมกับอาวุธครบมือ แถมยังเก็บเงินซื้ออาวุธชิ้นอื่นภายในเกมได้อีกด้วย และนี่ก็เป็นอีก map หนึ่งนะครับที่สายยิงซอมบี้ไม่ควรพลาด เอาละครับ 7 map ผ่านไปไวเหมือนโกหก และเราก็เดินทางมาถึง map ที่ 8 นะครับ มีชื่อว่า Zombie Task Force เป็นเกมยิงซอมบี้แบบผ่านไปทีละด่านเหมือนกันครับ ซึ่งเกมเนี่ยมีเนื้อเรื่องให้ติดตาม มี chapter ให้เราเข้าไปเล่นถึง 5 chapter ด้วยกัน และแต่ละ chapter เนี่ยก็มีความยากให้เลือกถึง 3 ระดับ ไม่ว่าจะเป็น Easy Normal แล้วก็ Hard แน่นอนครับว่าหลังจากที่คุณเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยคุณก็จะสามารถซื้อปืนที่คุณอยากใช้ หรือว่าเหมาะสมกับสายของคุณได้ ความยากในโหมด Normal เนี่ยค่อนข้างที่จะสมดุลนะครับไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไป แต่ถึงจะบอกว่าไม่ยากยังไงนะครับผมที่เข้าไปเล่นคนเดียวก็ตายตั้งแต่ wave ที่ 2 อยู่ดี นั่นแสดงว่า map นี้เนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาเพื่อนหรือว่าทีมเวิร์กมากเป็นพิเศษ เนื่องจากจำนวนของซอมบี้เนี่ยมันไม่ได้ปรับตามจำนวนคนที่อยู่ในด่าน ไม่ว่าคุณจะมากันกี่คน พวกมันจะมากันเป็นร้อย และแล้วก็มาถึง Dead Slate นะครับ map ที่ 9 ของเราเป็นอีกเกมหนึ่งที่คุณเนี่ยจะมีโอกาสได้เป็นทั้งมนุษย์และก็ซอมบี้ในเกมเดียว ในบางเกมถ้าคุณได้เป็นซอมบี้เมื่อไหร่นะครับหน้าที่ของคุณเนี่ยก็คือกำจัดเหล่ามนุษย์ด้วย skill ที่คุณมี ซึ่งแน่นอนว่าซอมบี้แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถที่ต่างกันไป และถ้าหากคุณได้เริ่มต้นเป็นมนุษย์นะครับแน่นอนว่าคุณจะต้องใช้อาวุธที่คุณมีนั้นกำจัดซอมบี้ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะอยู่รอดให้ครบตามเวลาที่เกมกำหนดและเมื่อใดที่คุณตาย แน่นอนว่าคุณก็จะกลายเป็นพวกเดียวกับมัน จุดเด่นของเกมนี้เนี่ยก็คือความ balance ในความสามารถของทั้งซอมบี้แล้วก็ทีมมนุษย์นะครับซึ่งหากคุณเป็นทีมมนุษย์เนี่ยคุณก็สามารถเล่นเพื่อเก็บเงินไปซื้อปืนที่โหดขึ้นรัวขึ้น และกระสุนภายในเกมก็ไม่มีวันหมดอีกด้วย กลับมาที่ทีมของซอมบี้ skill ของพวกมันเนี่ยมีหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นปล่อยสายฟ้าพ่นพิษกระโดดพุ่งชนล็อกคอฟันศอกตีเข่าไม่ใช่แล้วแถมยังมีจุดดักซุ่มมากมายให้เรารอฆ่ามนุษย์แล้ว map เนี่ยก็มีเยอะมากอีกด้วยทำให้ Dead Slate นั้นเป็นด่านยิงซอมบี้ที่มันมากๆ ไม่ว่าจะมาคนเดียวหรือมากับเพื่อนก็ตาม และสุดท้ายครับเราก็เดินทางกันมาจนถึง map ที่ 10 นะครับ ซึ่งเป็น map สุดท้ายของคลิปนี้ map นี้เนี่ยมีชื่อว่า Field Trip Z หรือว่า Field Trip Z นั่นแหละ ถึงแม้คลิปนี้จะบอกว่าเอาใจสาย FPS ยิงผีก็ตามนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบเล่นเกมยิงสักเท่าไหร่ แต่พวกเขาเนี่ยก็ยังคงรักในเกมซอมบี้ Field Trip Z จะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับซอมบี้แน่นอนว่าอาจจะมีฉากยิงฉากตีกันบ้าง แต่สิ่งที่เข้มข้นไปกว่าการไล่ยิงไล่ตีหัวซอมบี้นั้นก็คือการแก้ปริศนาและเนื้อเรื่องที่เข้มข้น เหตุการณ์เริ่มต้นในวันที่โรงเรียนของคุณเนี่ยเปิดเทอมเป็นวันแรก แต่เรื่องราวต่างๆกลับวุ่นวายขึ้นเรื่อยๆ จนพวกคุณเนี่ยกลายเป็นกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งที่จำเป็นต้องเอาตัวรอดจากสถานการณ์วุ่นวายในโรงเรียนนั้นให้ได้ แถมทุกๆคนนะครับยังสามารถโหวตว่าต้องการให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในเกมได้อีกด้วย ถือว่า Field Trip Z เนี่ยเป็นอีก map หนึ่งที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้เพื่อนๆได้เข้าไปเล่นสัมผัส นอกเหนือจากการยิงหัวซอมบี้แบบเร้าใจ และนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับสามารถเล่นพร้อมกันได้ถึง 12 คนเลยทีเดียว คราวนี้เลยครับตั้งแก๊งเพื่อนไปเอาตัวรอดจากซอมบี้กันเลยดีกว่า จบไปแล้วกับทั้ง 10 map เกี่ยวกับซอมบี้ภายใน Roblox นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยยังมีอีกหลาย map ที่สนุกแล้วก็หลากหลายให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นกัน แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็รวบรวมแต่ละเกมที่มีจุดเด่นแตกต่างกันออกไปเพื่อให้เพื่อนๆได้ลองตัดสินใจเล่นกันดู ถ้าเพื่อนๆมี map อะไรเกี่ยวกับซอมบี้หรือว่าอยากจะแนะนำ map อะไรที่สนุกๆก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหรือกดแชร์ไปชวนเพื่อนๆสายซอมบี้มาเล่นกันก็ได้นะครับและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปแนะนำสนุกๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันสำหรับคลิปนี้ครับ map ซอมบี้ในเกม Roblox และผมบอสชูจะต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เออนั่นไงเออนั่น